เอาวันมาเป็นเมืองสิครับเจอกับปานชัยอยู่หมื่นวัย
เขาชื่ออภิวันชัย เจ้าของรถเจ๊ง สะพาย ตรงนี้เหรอก่อนย้ายสลีมาย้ายสลีมาข้างหน้า
สีโมงนะ
ย้ายสลีมาข้างหน้าเป็นสีโมง
ตอนแรกเห็นก็ตอนสมัครเขาเขียนสมงี้
จริงๆก็ชื่อสมิง
อ๋อ
เติมสลีกันไปเติมสลีกันมาสีหมงมั่งสมงี้มั่ง ตอนนี้บอกไม่เอาละเปลี่ยนชื่อดีกว่าเรียกกันผิดถูกเป็นอภิวันชัยในเมืองกินเลย อภิวันชัยครับพาย
ทีมที่อุบลเจเบสปอร์ตห้างส่วนจำกัดอภิวันชัยซัพพลายครับ กับอีกคันหนึ่งปานชัยอยู่หมื่นวัยในสังกัดโคราชเฮเดอร์เปียกระยองออฟโรด พูดถึง71 Export นี่หาง่ายครับไปตามปั๊มมานี่ขับรถมา บอกรอยยังไงก็เจอนะ71 Export ตามปั๊มน้ำมันใหญ่
แถวปั๊มพีทีปั๊มใหญ่
ปั๊มปตทไอ้ปั๊มพีทีครับจะมี71 Export ครับผมเคยไปใช้บริการ
เข้าไปถึงปั๊บไปบอกเลยว่าเป็นเพื่อนเสเก๋
รับรองได้ราคาพิเศษ
เท่าเดิม
จะบอกทำไม
ผมเคยก็ไปบอกเลยเราเป็นเพื่อนเก๋
เขาก็นั่งงงว่าเก๋ไหนอะ
เอาเก๋เราปั๊มน้ำบัตรเลยเราน้ำบัตรอยู่
วักไปปั๊บ
แต่นามบัตรต้องเขียนหลังนามบัตรด้วยนะ
บอกว่าราคาพิเศษเลย
เขียนว่าดูแลเพื่อนผมด้วย
เขาไม่รู้เขาดูแล
เขาไม่ได้ดูแลอย่างเดียว ดูแล แต่ไหนแต่ไหนราคาเท่าเดิมแต่ให้ดูแลหน่อย
โอ้ ดูกันต่อตอนนี้ครับ ที่หนึ่งครับอภิวัฒน์ ขออย่างเดียว คู่ต่อไปครับสุรศักดิ์มีบุญจะเจอกับดวงจันทร์นามแก้ว
ยังอยู่เว้ยถนนจ๋า ลูกพี่ผมยังอยู่เว้ย
ฮะ
วิเทศแสงวิชัยผมยังอยู่ยังไม่ไปเว้ย ลูกพี่ผมยังอยู่ ลูกพี่ว่ายังอยู่ครับโอ้ผมนึกว่าพี่แต่เลิกกลับบ้านไปแล้ว ลูกพี่ผมยังอยู่
โอ้ยตรงนี้เราไปแล้ว8มาแล้วสำหรับปณิธาบุญไว้ขึ้นมาฟัดคู่แล้ววัดกันคู่แล้วตรงนี้ตีคู่กันมา ตีคู่กันมายัดเรามาตรงนี้มาแล้ววัดกันอีกทีเข้ารอบตรงนี้มาแล้วกดลงมากดเลยเอา
เขาเรียกว่าปัดไม่ได้นะอะไรอะไรไอไอนะ
อายแชโดว์
ไอไอแล้ว
อายไลเนอร์
ไอไลเนอร์
ในรุ่นนี้มีอันดับ 5 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะมาไก่กาเล่วิ่งช้าไม่ได้นะครับ
ไก่กา แปลว่าอะไร
ไม่รู้มันมาของมันเอง
อ๋อ
ไม่เข้าใจอ่ะ มันไม่เข้าใจหนุนอ่ะ เดี๋ยวเจอโปรแกรมแปลภาษาสกอยผมเลยจะหนาว
ไม่เข้าใจอ่ะหนุนมันไม่เข้าใจ
เฮียมันเด็กๆทำน่ารัก
ตอนนี้หนังเรื่องอะไรมาแรง ดูหนังดูละคร
ตรงนี้พี่เจี๊ยบก็ดูหนังดูละครตลอดนะครับ
ครับ
เพราะว่ากลางวันเราเฝ้าบ่อปลาทู กลางคืนก็เฝ้าบ่อปลาทู
ซื้อไอแพดมาเครื่องหนึ่ง
เอาไปเฝ้าบ่อปลาทู
ดูแต่หนังอย่างเดียวเลย เปิดไปในเว็บที่เขาไปดูกันแหละ
ไอ้เว็บนั่นนะ
ตอนแรกมีคนแนะนำมาบอกให้เข้าไปที่ปฏิ .com
เราก็เข้าไปเราก็เรียกว่าบ่อเลี้ยงปลา
ที่ไหนได้นะโอ้โหเต็มไปหมดเลย มาแล้วนะครับเพื่อนคนออฟโรดนะครับหมายเลข25นะครับกับหมายเลข12หมายเลข2นี่ น้องใหม่ในวงการนะครับพีทีโฟมาเรียกเราวิ่งทัวร์นะครับ
คู่ต่อไป สมคิดสุภโกศลจะเจอกับชยาสนองศรีครับ
เตรียมตัวไว้นะครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ
สมคิดสุภโกศลมาตาคิดช็อปซิ่งที่อุบลครับส่วน ชยาสนองศรีนี่ไม้เมืองยองพัทยาเหนือเชียงคงครับที่เรารู้จักกันในนามของเชียงขาวพัทยาครับ
ครับ อ๋อ ขออภัยข้อมูลผิดพลาดนิดหน่อยนะครับเป็นเจ้าของอู่พัทยา
เป็นเรื่องของ
ครับเป็นเจ้าของอู่พัทยา
ไอ้เจี๊ยบ
ไอ้เจี๊ยบ มันเซ็ตรถมันบอกว่าดีแล้วดีแล้ว
แล้วเป็นไงล่ะ
ตกรอบ
อะไรนะ
อ๋อ มีแผลนะครับหมอหน้ามันมีแผลอยู่ ไม่เป็นไรดูเกมก่อนแล้วกันนะครับหมายเลข25เปียกระยองนะครับเพื่อนคนออฟโรดนะครับ มีของเหลวด้านท้ายมันบอกน้ำแข็งน้ำแข็ง เขาปีน้ำแข็ง
น้ำแข็ง อ๋อกระจกหลังแตก
เอามาส่งเวลาเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณ TOT High Speed เน็ตเร็วแรง โดนใจแล้วก็ TOT ยังมาออกบูธด้วยนะครับไปดูนะครับในนะ 3G ของเขา
TOT 3G รวมถึง
นะครับ
product ตัวอื่นๆของ TOT ไม่ว่าจะเป็น Fiber to You อย่างนี้ครับนะ Prepaid Hotspot
Free Service เยอะแยะมากมายโทรศัพท์ต่างประเทศ108 7ครับเยอะแยะมากมายนะครับ
รวมไปถึงปตทด้วยครับ
โต เอเจดิจิตอลครับ AIS ครับทีมกองแสงลามิน่า นิตยสารซีแมคคานิตยสารของคนรุ่นใหม่พระเบรกเบติครับ
คุณภาพของการสื่อสารครับวิทยุสื่อสารอเมเจอร์กรุ๊ปครับสุภาพอายาบ้าครับชี้ตัวครับเพื่อร่วมงานที่วางใจได้
ประเทศไทยครับราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทยนะครับสมาพันธ์ออฟโรดแห่งประเทศไทยครับชมรมและทีมแข่งออฟโรดทั่วประเทศ
และก็ที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงบ่อพลอยตรงนี้สำหรับ ขอขอบคุณครับท่านกำนันอยู่ครับคุณไพบูลย์ทีวิสิทธาวรครับเจ้าของสนามภูทับปลายกอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับ36หลุมสวยงามตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับรวมถึงครับกลางปีกอล์ฟคลับครับโดยท่านดร.ปฏิเอี่ยมลำเนานะครับ18หลุมตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างในการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างครับไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์นะครับก็น่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาในบ่อพลอยครับ แวะเวียนกันได้ครับ วันนี้เลยถ่ายทอดสดกันนะครับกันที่เวลา 13:30 น.นะครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับรวมถึงทางทีวีดาวเทียมก็จะเป็นทางการฟรีชแนลก็จะถ่ายทอดสดพร้อมกันไปด้วยนะครับ ฝากประกาศด้วยนะครับสำหรับในส่วนของการแข่งขัน ครับเราจะแข่งขันในเดือน กันยานะครับประมาณกลางเดือนก็อยู่ในวันที่ประมาณสัก กว่าๆนะจำไม่ได้แล้ว13 14 15 16 13 14 15 16 กันยานะครับ
แข่งกันที่ตรังเลยใช่ไหมนะ
เขาเรียกว่างานใหญ่ของเมืองไทยคืองานว่าแนสไทยแลนด์ ภาคนะครับให้ในส่วนจังหวัดตรังครับ ผมน่าจะไปอยู่ในส่วนของตรงนั้นด้วย
เขา
จริงๆผมอยากจะเชิญนักหนึ่งไปด้วยนะ ไป
ก็ถ้าไม่ติด
ในนามของ กับเน่าไหม
ตอนนี้จริงๆมีอยู่ในแผนแต่ถ้าไม่ติดอะไรก็น่าจะไปเพราะว่าจริงๆแจ้งผู้ใหญ่ไปแล้วน้องแล้วบอกว่าแนชาเลนจ์มีคือเป็นออฟโรดใหญ่ที่สุดของภาคใต้
ครับ เอาอย่างนี้ไหมพี่หนุนเอาอย่างนี้ไหมผมว่าพี่หนุนแจ้งผู้ใหญ่ไปแล้วผมว่าจะ
ต้องแจ้งกำนันด้วย
แล้ว ผมจะพาไปแจ้งกำนัน
งั้นเดี๋ยวผมไปแจ้งอบตก็ได้ เว้นช่องปั๊บน้ำเสียบหัวทิ่มเลย
ผมน่าจะคงต้องไปในส่วนไปช่วยเขาหน่อยหนึ่งไปช่วยพี่ชูนิดนึง
ครับ
นะครับ
ก็ต้องไปครับสนุกสนานครับสำหรับแนชชาเลนจ์โอ้ยหัวหำปั้มหงายเลย
และ challenge ที่แข่งหลายประเทศนะครับทั้งมาเลเซียทั้ง
วิโรจน์ พานทองครับกับกวยบุตรีวงศ์ครับจันฉาย ARP กวยเซอร์วิสเล็กไดนาโมอเนกกลการดุลดอกป้ายพนม4x4 ตีฟ้าทีมครับเจอกับปริญญาโพสีครับสังกัดทีมจิ้มที่อุบลเมืองทองเหลมะไฟหวานอุบลราชธานี
ขายออกอากาศแพร่ภาพออกอากาศ
ไม่เรา อะไรนะเรามาต่างจังหวัดเราก็ต้อง
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย เอา อย่างไร
ยังไงต้องปลื้ม ไอ้ต้องปลื้มยังไงเอ่ยเกิดขึ้นเสียใจหรือเปล่าเสียหรือเปล่า
จะขึ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้ว
โอ้ย ป่าทวดไปเป่ากระหม่อมยังไงเนี่ยไอ้ปื้มขับหลงทางไปเลย โอ้ ป่าทวด เป็นลูกชายของป่าทวดนะครับลูกชายของป่าทวด ปริญญาโพสีครับครับ ที่อุบลครับอีกหนึ่งคัน
ไปสบายตรงนี้ครับ41ครับวิโรจน์พานทอง
คุณวันทองนี่ขับให้กับจันไทยเอบีครับเอ็กซ์ไดนาโม รถเขาจำง่ายครับหลัง ใหญ่ๆนะครับ
เดี๋ยวจบจากการแข่งแค่จบจากการแข่งในคู่นี้นะครับจะเป็นรอบ8 คันนะครับสำหรับในรุ่นของปีกนกนะครับ เพื่อที่เราจะคัดให้ได้เหลือ4 คันนะเดียว
ใช่แล้ว
เพราะว่าเสร็จทั้งหมดแล้วเราจะต้องมีการปรับสภาพสนามนะครับ
เพื่อจะสู่ในรอบของการถ่ายทอดสด
กับในช่วงของการปรับสนามนี่ เราจะปิดนะครับไม่ว่าใครก็ตามเข้ามาในสนามเพราะว่ามันต้องมีรถแบ็คโฮรถเกรดรถตักรถอะไรที่ต้องเข้าไปทำงานนะครับ
อ๋อ รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มมีหมด
รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มนะมีรสขมนิดๆเนาะ
ครับ น้องเพิ่มยังไงครับมีหลักฐานอยู่ใต้ท้องรถด้วยนะหนุน
ไม่อยากจะบอกว่าคืออะไรแต่ก็เห็นกันตาตา
น้องเพิ่มนี่เอาหลักฐานติดมาด้วยนะครับติดไว้หนึ่งเขาเรียกว่าอุทธรณ์ฎีกาไม่สำเร็จแน่นอนเพราะมีหลักฐานติดมาด้วย
จำเลยจำนนด้วยกันท่านจะเลือกฐาน
โอ้ย แต่ผมว่ามีอยู่คนหนึ่งนะหนุน
ครับ
ตอนนี้เลื่อนยศ ไม่รู้ไปใหญ่โตขนาดไหนแล้ว
ครับ
ละม่อม
คดีใหญ่ๆนี่การละม่อมลุยเองเลย
ใช่
ตอนนี้น่าจะประมาณน่าจะคนแล้วล่ะบาทเนี้ย
นะจับโดยละม่อมสวัสดีครับพี่อุทัย แต่ไม่ใช่อุทัยทีมใจชนนะครับ
เฮ้ย
คนนี้ อุทัย
จะพูดไหมล่ะ
จะพูดทำไม ไม่ดีกว่ามั้ง น่าทำใหญ่เกิน ทำไป
โอ้ยหมดเต็มๆมาเลยสำหรับเด็กๆปริญญาโพสีครับ ดูลูกมาเลยนี้ปริญญาโพสีเติมมาเต็มครับ ปริญญาโพสีนี่
น้องเปิ้ลนี่ต้องเข้ากดเวลาก่อนเพื่อจะเข้า
โอ้ย ล้อยังไม่ยังล้อยังลอยอยู่เลยโคไดเวอร์เปิดประตูครับ
เพื่อจะแลกเวลาด้วยจะไล่ทันหรือเปล่านะครับโดนทำโทษไปนะครับ โดนทำโทษอยู่ด้วยนะครับ